มันนี้ของสองเสียน Homdin Channel จ้ะพามาสามเขาเด้อพี่น้องเด้อ สามเขามาหลายดอกมีอยู่สองมัดนี่ละจ้ะ สวัสดีจ้า มันนี้ของสองเสียน Homdin Channel จ้ะสิพามาสามเขาเด้อพี่น้องเด้อ สามเขามาหลายดอกมีอยู่สองมัดนี่ละจ้ะ สองมัดลกไว้แต่หลายมือแล้วเบิ่ง ที่ว่าเพิ่นน่ะเนี่ย ก็สิมาสามให้แล้วเนาะจ้ะเนาะกะยังบ่หลายเนาะจ้ะกะเล็กๆน้อยๆค่ะในนาของเฮานี่ล่ะเอาที่วางเล็กหน่อยก็เสียดายที่วางเนาะจ้ะเนาะก็สิไปสามสักก่อน เห็นแล้วก็เสียดายพื้นที่เนาะค่ะเนาะก็สิสามให้มันเต็มเนาะค่ะ นี่ละจ้ะก็สิ ทำเลยได้จ้ะเหมือนเอาน้องว่าน้องควายเขาของแล้วก็เลยสิมา สามเนาะค่ะเนาะจากหอยแล้วก็สิไปเลาะเบิ่งละพุ่นละไปสวนพร้าวพุ่นละ เลาะเบิ่งหม่องได้ไปตาสามแน่ก็สิได้มาสามเนาะค่ะเนาะแต่ว่าสามเป็นละรอบนึง แต่ว่าเขาจะมาเลาะเบิ่งอีกเพราะว่า หอยเนาะจ้ะเนาะหอยก็หลาย เพื่อหอยกินก็สิได้มาสามใหม่เนาะจ้ะอ่ะ ก็สิพาไปพุ่นละข้างล่างพุ่นละ เพิ่งไกลๆสวนพุ่นละ ไปสามเขาเนาะ เอาไปไปเพิ่งวัดไปไปไป ไป นี่จ้ะ ด้วยกาสองมัดสิไปหาหม่องสามกันเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะ พุ่นละทั้งพุ่นพุ่นละ นี่ค่ะ อ่ะย่างไปเรื่อยๆ ฝนมาตกมือนึงก็ดูเหมือนแหลงแห้งเนาะค่ะเนาะ โอ้ยบรรยากาศจะว่าเป็นแนวใดดอกเนาะจ้ะเนาะค่ะ เดี๋ยวก็ลมวีวี ค่ะยามกลางเว็นบางเทื่อก็ฮ้อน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 เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะบางเทื่อก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน สลัวสลัวอากาศค่ะ บ่มีแดดเนาะค่ะเนาะค่ะแต่ว่าอบเอาด้วยจ้ะ เอาแห้งเนาะจ้ะ ฮ้อนเนาะค่ะ อุ้ยมื้อนี้ว่ามันแดดแห้งเนาะจ้ะเนาะค่ะ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ฮ้อนคัก ก็สิมาเลาะเบิ่งหาหม่องสามเขา ก็เห็นไว้แล้วล่ะเนาะ ก็ เล็กๆน้อยๆดอกก็บ่หลายบ่มากบ่ไม้ แต่ว่าอยากสามเนาะจ้ะ เห็นบางๆก็เสียดาย ฮะ ก็ค่ำแล้วเด้จ้ะ เอาน้องว่าน้องควายเพิ่นเขาคอกแล้ว ก็เลยลงมา หาสามเขาซ้ำบ่ทันได้ค่ำเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ก็สิเลาะไปเรื่อยๆละมองได้มีให้สามก็สิสามเนาะค่ะ ก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะเนาะ เขาเฮาปีนี้ ก็ได้สามกันเกือบทุกคนเนาะค่ะ ผู้เพิ่นโชคดีก็ได้สามบ่หลาย เพิ่นโชคบ่ดีก็โอ้ยค่ะ สามหลายหมองหาหมองสาม แล้วก็ ปัญหากะกะเนาะค่ะเนาะกะก็บ่ค่อยมี ค่ะ ก็เลยยากแน่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็กาที่เฮา หว่านไว้ละจ้ะ เพิ่นก็บ่ยาวปานใดดอกก็หว่านพร้อมกับที่เฮาหว่านเขานี่แหละ เพิ่นก็เป็นกาหน่อยบ่เป็นกาใหญ่เนาะจ้ะเนาะค่ะ ก็มาสามหน้าเฮาหน้าเฮาสูงบ่มีน้ำหลายคือหน้าทงเพิ่นก็สามได้อยู่เนาะจ้ะ ค่ะเป็นแบบหน้าทงก็สามบ่ได้ดอกเนาะจ้ะเนาะก็เขาเพิ่น น้อย กาน้อยๆกาบ่ใหญ่ อ่ะนี่กาซ้ำนี่เนาะค่ะสิไปสามหน้าทงเพิ่นได้จังได้เนาะจ้ะนี่ค่ะ กาน้อยๆซ้ำนี่ อ่ะสิไปหาหมองเพิ่นกัน กับพุ่นละทางสีเห็นไว้พุ่นละ ฝนบ่ตกมือซองมือน้ำบกเบิดเนาะค่ะ กะต้นแหลกๆก็ว่าโอ้น้ำเต็มไหเต็มนาเป็นตาใส่ปุ๋ย กะโอ้ย บ่ตกมือหนึ่งบกเบิดเนาะค่ะ แห้งแกแลนแกน จักว่าแนวใด น้ำเพิ่นท่วมดุกะหวานระแวงว่าน้ำสิท่วมอยู่เรื่อยเนาะค่ะเนาะ อย่าน้ำเพิ่นมาหลายอย่าเฮ็ดหยังบ่ได้ก็ว่าไปเนาะจ้ะ ค่ะ ทงบ้านเฮานี่ก็ ปัญหากับน้ำท่วมเนาะจ้ะเนาะ กะ บ่ได้เข้าได้น้ำกับน้ำท่วมนี่ละจ้า เอาถ้าเบิ่งปีนี้มาลุ้นกัน นี่กะมันกะ ซำนี่ละกะบ่ถือว่า ห่างแห้งดอกจ้ะกะกันใส่ปุ๋ยเขาเป็นเขาใหญ่ปกติจอดกันเบิดละเนาะค่ะเนาะค่ะเอากะเฮ็ดไป นี่จ้ะ กันในพื้นที่ข้างล่างนี่ค่ะที่ว่าเขาตัดไปตอน 3-4 มือที่แล้ว แป๊บเดียว เพิ่นปรุงขึ้นมาเนาะค่ะเนาะงามเขียว เขียวปุ๋ยคอกเลยจ้ะเด้อเขียวพุน พุน บ้านได้ใส่ปุ๋ยนะเขาดอกนะจ๊ะเนาะค่ะ นี่ ค่ะเขียวพุนเนาะค่ะใส่พุน ขี้งัวขี้ควายเฮานี่ละ ค่ะยางดีเลยละ เขานี่งามงาม งามทนนะคะห่วงงามนะคะเนาะคุณแต่ว่าเฮาก็ต้อง ดูแลเพิ่นให้ดีเนาะค่ะเนาะเพราะว่าคันแม่นถือแรงเนาะค่ะเนาะ เฮาต้องรีบตัดใบเพิ่นเด้อจ้ะเขาเพิ่นงามเนาะค่ะเนาะคันบ่ตัดใบนี่ก็ ย่านเพิ่นเน่าเพราะว่าแสงแดดส่องบ่ถึงข้างล่างเนาะค่ะเนาะใบเพิ่นสิหนางามค่ะนี่จ้ะ เขาเฮา ใส่ปุ๋ยคอกเนาะค่ะเนาะใส่ฝุ่น นี่ละจ้ะอ่ะเดี๋ยวสิซามเขาก่อนจ้ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตะเวนตกดินแล้วพอดีแล้วจ้ะเนาะนี่เหลือน้อยๆตะเวนสิตกดินแล้วจ้าเหลือนิดๆนี่ค่ะ ว่าจะไปเลาะหน้าสวนเผาก็คือสิบ่ได้ไปดอกนะจ้ะเนาะ ก็สิเข้าบ้านเลยแล้วจ้ะ ค่ำแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ กะ มื้อหลังจะสิมาเห็นใหม่แห้งลงไปแห้งแต่พอเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นว่างเนาะค่ะเนาะ อ่ะมื้อหลังสิไปลกกามาใหม่ กะกาจะคล้องดอกเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวสิไปเอามาใส่อีกจัก 2-3 มัดเนาะค่ะเนาะค่ะ พอไปให้เพิ่นว่าง ค่ะ อันนี้หน้าเพิ่นใส่ปุ๋ยแล้วเด้อจ้ะเนาะเขียวงามบ่จ้ะนี่ค่ะ ใส่ปุ๋ยตอนฝนมาพอดีเนาะค่ะเนาะตกติดต่อกันประมาณ2-3 มื้อมื้อหนึงนี่ค่ะนี่ค่ะ อู้นหอดผลละค่ะ เขียวงาม อันนี้ของเฮาค่ะยังพันได้ใส่ปุ๋ยเลยจ้ะเด้อค่ะนี่ค่ะ ยังเหลืองอยู่เนาะค่ะเนาะเขียวแต่เป็นบางหมองเขียวแต่หมองที่เฮา ใส่ปุ๋ยคอกไว้เนาะจ้ะเนาะ คันผู้ใดใส่ปุ๋ยหมองเมื่อกี้นี่พอดีเนาะค่ะเนาะ หน้าเทิงๆนี่ค่ะก็ปกติ คันฝนเช้าตก น้ำก็สิลดเร็วนะจ๊ะเนาะกะ อันนี้คือโชคดีไป หน้าน้องกินเต็มเพิ่นเองละจ้ะ กะใส่ปุ๋ยปุ๊บ ยาม อย่างนี้กลางเว้นค่ะพอยามแรงมาฝนโอ้ยเทลงมา ตกติดต่อกันหลายมือนะคะเนาะฝนเขียวงามไปหอดปูนนะคะเนาะนี่ค่ะ จังหวะเหมาะพอดีเนาะค่ะเนาะค่ะ ของเฮากะเหลืองอยู่ยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเนาะจ้ะนี่ค่ะ รอก่อนเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ของเฮากะ เดี๋ยวสามสมแซมแล้วก็ค่อยว่ากันเนาะจ้ะเนาะค่ะ อากาศจะเดินทางกลับบ้านนะคะเนาะค่ะค่ำแล้ว กะผู้เพิ่นกะกลับบ้านกันเบิดแล้วบ่มีไผอยู่ทงไฮ่ทงนากันละตัวนี่ แถวโซนนี้เนาะค่ะเนาะค่ะ แม่ไปไสกับบ่เห็นมีคนจักคนเนาะค่ะเนาะคุณ มีบางเปล่าหมดแล้วค่ะบ่มีไผอยู่แล้วค่ำแล้วค่ะ6 โมงค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ เอาไป เดินทางกลับบ้านอีกค่ะ เฮ้ยค่ะก็สิ แล้วเวียกแล้วงานค่ำมืดเนาะค่ะเนาะก็จะได้เข้าบ้านค่ะ ก็เฮ็ดไปเนาะค่ะ ก็ เขาของเฮาก็มีให้ซ่อมแซมไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ มือนี้สมาฝากมาสิเป็นแทนเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นมือแรกเลยจ้ะเด้อค่ะนี่ฝาเพิ่น แป้นแบบนี้เนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ห่อนน้ำแหละกลางวันกลางเว้นเลยค่ะ แต่ว่าเมฆหลายอยู่แต่ค่ำมาเมฆหายหมดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะท้องฟ้าก็โล่งเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะ โล่งเมิดเนาะค่ะเนาะ ก็ ช่วงนี้ก็มีแต่ธงเขาเขียวขจีนะคะเนาะ ช่วงนี้น้ำก็ยังพอดีอยู่เนาะจ้ะเนาะก็น้ำบ่ทันได้มาก เกินไปเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็มีแต่น้ำฝนเนาะค่ะเนาะ น้ำที่เพิ่น เคยหล่นมาเคยปล่อยมาทุกปียังบ่ทันได้มาเนาะค่ะเนาะ เขาเอิ่นว่าน้ำใหญ่บ้านเฮาเอิ่นว่าอย่างสั่นเนาะจ้ะเนาะ ค่ะหลาย ขั้นตอนก็จะได้เก็บเกี่ยวเนาะค่ะเนาะ ค่ะต้องผ่านหลายด่าน หน้าทงนี่เนาะจ้ะ ค่ะ คอยลุ้นไปแต่ละขั้นตอนเนาะจ้ะเนาะค่ะ ค่ะสิได้เดินทางเข้าบ้านแล้ว ล้างมือล้างตีนทันตัวพี่น้องเอ้ยนี่ค่ะ นี่ค่ะ ว่าให้ลุงบัตรกลับบ้านลุงบัตรจังได้สิมาสามเขาหน้าป่าเอ้ยหน้าคลองเนาะค่ะเนาะหน้าไต่สวนเผา เนี่ยไปเห็นแบบ ว่าให้ลุงบัตรไปกลับบ้านไปเฮ็ดกับเขา จังได้จักสิมา สามเขาถาเนาะบัดนี้เนาะ ยามได้สิได้กินเขาบัดนี้ เอาจ้าเข้าบ้านแล้วจ้าค่ะเราจะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเนาะกะคำแล้วค่ะ ก่อนจบคลิปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้าให้ช่องของเฮาค่ะ พุทธเกษตรHomdin Channel จ้าเพื่อเป็นกำลังใจเฮาให้คลิปใหม่ๆต่อไปนะจ๊ะเนาะค่ะเอาพอกันใหม่คลิปหน้าจ้าคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า